ตลาดน้ำวังคูหรือชาวบ้านเรียกว่าทะเลวังคูเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าวิสาหกิจชุมชนบ้านวังคูเนี่ย เขามีความตั้งใจเห็นเขื่อนระบมเป็นแหล่งน้ำอยากจะจัดเป็นตลาดกลายมาเป็นที่นิยมของของคนในจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเฉพาะอำเภอสนามชัยเขต ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดหนึ่งของจังหวัด ซึ่งไม่เหมือนจุดอื่นที่เป็นตลาดน้ำทั่วไปของจังหวัดฉะเชิงเทราเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มากันทั้งครอบครัวปัจจุบันที่สอบถามคนที่มาเนี่ยเขาบอกว่าเจตนารมณ์มาเพื่อนำครอบครัว มาสันทนาการมาเพื่อเอาเด็กมาเล่นน้ำซึ่งดูแล้วทางวิสาหกิจชุมชนก็ดูแล กิจกรรมอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นกาดดูแลเรื่องว่ายน้ำมีจัดกิจกรรมให้เป็นที่ชื่นชอบของของชาวบ้านในปัจจุบันครับ
ไอ้มาตรการป้องกันของเราก็จะมีทุ่นครับมีทุ่นลอยแล้วก็เอา ทางน้องๆสายกู้ชีพไปวัดระดับน้ำไว้ก่อนตอนเช้าทุกเช้านะครับแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีกาดคอยดูทั้งสองทั้งสองด้านครับแล้วก็มีเจ้าที่จากมูลที่ร่วมกตัญญูแล้วก็กู้ภัยพนมนะครับมาช่วยกันคอยดูเด็ก ไม่ให้จมน้ำนะครับคอยมาดูแลสอดส่องช่วยกันนะครับ
ครับวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็มาให้คำแนะนำ เรื่องการจัดสถานที่แบบซุ้มหลังคามุงจากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ขยะนะฮะซึ่งปัญหาขยะเป็นเรื่องใหญ่ให้เก็บทุกวัน นะฮะอย่าให้มีขยะ ให้มัน เป็นสิ่งที่ไม่สวยงาม
ก็อยากฝากพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเชิงอนุรักษ์นะครับเราก็จะดูแลเรื่องทรัพยากรทางน้ำหรือไม่ว่าจะเป็นริมหาดเราก็จะทำให้สะอาดให้เหมือนของเดิมเขานะครับที่เราเข้ามาเราก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับเรื่องไอ้สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็พี่น้องทางปราจีนนะครับเข้ามาทางอุตสาหกรรมเข้ามากันเยอะครับ เราเปิดแปดโมงครึ่งครับเลิก หกโมงครับวันทำการก็เสาร์อาทิตย์ครับแล้วก็นักขัตฤกษ์